สวัสดีทักทายค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาดามแจ๋วกะมาพบพ้อพี่น้องอยู่ประเทศฝรั่งเศสเด้อพี่น้องเด้อ จริงๆแล้วฝรั่งเศสก็อยู่ล้อมรอบสวิสนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าสวิสเป็นประเทศน้อยๆเนาะ มื้อนี้ขึ้นมาบ้านหมู่พี่น้อง ก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนาะ อยู่ทางฝรั่งเศสค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ซูมเข้าไปพี่น้องเบิ่งบ้านเรือนเขาเจ้าค่ะพี่น้องจ้า บรรยากาศสวยงามค่ะ พี่น้อง มื้อนี้มาดามแจ๋วก็มาจอบเบิ่งบ้านเนาะค่ะเนาะ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าบ้านอยู่ทางฝั่งฝรั่งเศสมันถูกกว่ากันพี่น้อง ถูกกว่าอยู่สวิสหลาย บางทีมาดามแจ๋วก็คิดไว้ว่าอาจสิมาซื้อบ้านหลังน้อยๆไว้ก่อนเฮาสิกลับไปอยู่เมืองไทย พอได้เฮามีที่ทำนักอยู่ในต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ ค่าเฮาก็อยากกลับมาอีหยังจั่งซี้นะ เพราะว่าอยู่สวิสมันซื้อบ่ได้พี่น้อง มันแพงแฮงค่ะ ซื้อก็แพงแล้วการใช้ครองชีพก็แพง อยู่นี่ถ้าซื้อแล้วมันก็เป็นของเฮาเลยนะ อยู่ฝรั่งเศสกับอยู่สวิสกฎหมายบ่คือกันพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่หมู่บ้านเพื่อนมาดามแจ๋วเพิ่นอยู่นี่เนาะค่ะ มาดามแจ๋วก็เลยมาเบิ่งนำเพิ่น ไปเบิ่งบ้านก็บ่ค่อยแพงพี่น้อง ส่วนมากก็สิมีคนต่างชาติมาอยู่ คือจั่งบ้านหลังนี้พี่น้องเห็นบ่คะ บ้านหลังนี้เป็นคนประเทศเยอรมันซื้อไว้ เห็นบ่ แต่ว่าก็โดนงัดโดนอิหยังเด้พี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าก็มาซ่อมมาหยังอะนะ ก็คือเขาเจ้าซื้อถิ่มไว้เพื่อเกษียณนั่นล่ะ แต่ว่าก็บ่ทันมีไผมาอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้ก็เขาขาย เบิ่งจั่งซี้พี่น้อง ขายแสนกว่า แสนกว่าแฟรงก์ ก็ประมาณ 100,000 ก็ประมาณเท่าใดล่ะพี่น้อง เอา 40 คูณเข้าไปเด้อ ประมาณ แต่ว่าเป็นแสนยูโรพี่น้อง ยูโรก็สิถูกกว่าเงินสวิสหน่อยหนึ่งตอนนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดเด้อ เสียงอิหยัง เสียงโบสถ์ดังระฆังค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นบ้านที่มีคนอยู่ บ้านที่คนอยู่ก็สิสะอาดสวยงามตา แต่ว่าก็นี่ค่ะ คนก็อยู่บ่หลาย หมู่บ้านนี้มีแค่ 200 กว่า 200 กว่า 200 กว่าคนอยู่ในหมู่บ้านนี่พี่น้อง แต่ว่าหน้านี่ก็คือเงียบเงียบ เดี๋ยวมีคนออกมา มันเป็นวันหยุด แต่ว่ามันก็คือไกลๆ ก็คือ ถ้าเปรียบเทียบบ้านเฮาก็คือจั่งอยู่ในต่างจังหวัดจั่งซี้นะพี่น้อง จังหวัดที่มันบ่ค่อยเจริญปานใด ผู้คนเพิ่นก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ย้ายเข้าไปอยู่ใน ถ้าแม่นบ้านเฮาก็ไปอยู่ในหม่องที่มันมีทำงานในเมืองใหญ่ๆ จั่งซี้เนาะ ในสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโบสถ์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นโบสถ์ มื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญทางศาสนา เป็นวันอีสเตอร์นะคะพี่น้อง ค่ะ มันก็เลยไอ้ระฆังก็ดังปงปงปงพี่น้อง นี่ก็เป็นบ้านสวยงามอยู่เด้พี่น้อง เห็นว่าก็ได้เนาะ เป็นบ้านนอกอยู่ แต่ว่าก็ยังสวยอยู่พี่น้อง นี่ มาดามแจ๋วสิพามาเบิ่งบ้านหลังนี้พี่น้อง บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สวยงามเนาะ สวยงามอีหลีพี่น้อง เป็นบ้านสไตล์เก่านะ เป็นบ้านหินเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าเฮ็ดใหม่งามงาม ว่าแม่นปาก ว่าแม่นวังหลัง ปราสาทเก่าบ่พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เอ้า นี่น่ะกับพ่อใหญ่ข่อยเสียตอนนี้ ข่อยก็ยืนเว้าอยู่ผู้เดียว ไปเลยเด้อ ข่อยยังอยู่ไกล อิหยังก่อนนี่ สุสาน <laughs> ไป ไป ไปพี่น้อง อ่ะ จั่งมาเว้าต่อ ข่อยหลงทางบ่นี่ นี่พี่น้อง บ้านหลังนี้เขาเจ้าก็เพิ่งขายไปวงดือนะคะ ขายไปแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบ่ค่อยมักปานใด มันอยู่ติดถนนพี่น้อง ไปเบิ่งบ้านหลังอีกบ้านหลังหนึ่งค่ะพี่น้อง เขาเจ้าประกาศขายอยู่ แต่ว่าอยู่พู้น อยู่ท้ายๆสุดน่ะ มาดามแจ๋วมักหลังพู้นหลายกว่า มันหนึ่งมันสวย และสองมันก็บ่อยู่ติดถนนแบบนี้ค่ะ เข้าไปข้างในค่ะเนาะ เป็นหม่องพักผ่อนเฮา คนต่างชาติสิบ่ค่อยมักอยู่ติดถนนเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันสิมีรถมีลาเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง บ้านหลังนี้ที่มาเบิ่ง งามอยู่ค่ะ แต่ว่าข้างหน้าก็สิบ่ติดถนนปานใด ก็เข้ามาทาง อันนี้เป็นด้านหลังค่ะ ด้านหน้าก็สวยอยู่ แต่ว่าข้างหน้าก็สิมีถนน แต่ว่าก็เข้ามาหลังถนน อันนี้เป็นหลังบ้านค่ะพี่น้อง นี่ก็มีเพื่อนบ้านแบบนี้นะคะ มีฮั้วมาตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ผู้พามาเบิ่งบ้าน <laughs> เบิ่งข้างนี้ก็วิวโอเคอยู่ค่ะ วิวเลิศอยู่ข้างหลัง ข้างหน้าหม่องหั้นก็สิเป็นถนนแหน่จักหน่อย มื้อนี้สิพาย่างเบิ่งบ้านพี่น้อง ก็บ่ทันได้ฮู้ราคาดอกพี่น้อง เพียงแต่มาเบิ่งซื่อๆ เขาเจ้าประกาศขายไว้เนาะ บ่ทันได้ฮู้ว่าเท่าใด บ่ทันได้พ้อคนที่ขาย อันนี้ค่ะ เป็นบ้านหลังหนึ่งที่น่าสนใจ คือสามารถตกแต่งก็อยู่ได้เลย ทาสงทาสีนิดหน่อยเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เป็นตาอยู่อยู่ พาพี่น้องมาย่างเบิ่ง นี่ค่ะ ด้านนี้ค่ะ เป็นข้างด้านข้างพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้าพี่น้อง นี่ ด้านหน้าเพิ่น บ้านเขาเจ้าก็ดีอยู่ ก็โอเคอยู่เนาะ นี่ก็เป็นสวนหน้าบ้านพี่น้อง นี่ สวนหน้าบ้าน แต่ว่าเสียอย่างเดียวหม่องนี้พี่น้อง นี่ค่ะ หลังใหญ่เกินไป <laughs> หลังใหญ่เกินไปสำหรับข่อย นี่ค่ะพี่น้อง นี่ เสียอย่างเดียวมันมีถนน มาดามแจ๋วสิบ่ค่อยมักอันถนนปานใด แต่ว่าก็โอเค มันบ่ติดปานใดนะพี่น้อง มันบ่ได้ติดถนนแบบนี้เลย มันก็ไกลเติบอยู่ อันนี้ก็เป็นทางลงไปหาถนนเนาะค่ะเนาะ นี่ ถ่ายจากหน้าบ้านก็คือสิประมาณนี้พี่น้อง นี่ค่ะ เป็นบ้านที่เขาเจ้าประกาศขายไว้เนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเท่าใดพี่น้อง จั่งมาถ่าเบิ่ง อันนี้อยู่ประเทศฝรั่งเศสเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ้านอยู่สวิสส่ำนี้แตะต้องไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นเงินบ้านเฮาประมาณ 40-50 ล้านขึ้นค่ะพี่น้อง แตะต้องบ่ได้อยู่สวิส แต่ว่าอยู่ฝรั่งเศสนี่ อาจสิแตะต้องได้เนาะ อ่ะ พี่น้อง หาเบิ่งนำกัน ค่ะ เอาคลิปมาฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้ ต้องมาเบิ่งบ้านมาลุ้นกัน จั่งใดก็สิมาอัปเดตมาส่งข่าวพี่น้อง ถ้าบ่แม่นหลังนี้ก็สิแม่นหลังหน้า หรือว่าก็สิบ่ซื้อเลย กลับไปอยู่เมืองไทยเลย <laughs> ก็จั่งถ่าเบิ่งพี่น้อง ว่าเฮาสิจั่งใดเนาะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ งามอยู่ดอก สวนเสริญเขาเจ้าก็เฮ็ดไว้ดีอยู่ มาดามแจ๋วมีสวนน้อย พอได้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่ก็โอเคอยู่ค่ะ เอา ค่ะ บรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องค่ะ เฮือนก็ยังแข็งแรงทนทานอยู่ โอเค โอเคอยู่ เป็นตาเบิ่งแน่แบบนี้เนาะ ค่ะ นี่ข้างๆ บ้านเขาเจ้าก็สิปลูกดอกมงดอกไม้ไปเบิดแล้ว โอ้ โอเค อันนี้เป็นสวนของอีกคนหนึ่งเด้อค่ะ นี่ ตรงนี้ก็มีแค่ตรงนี้ ตรงข้างบ้านที่มีปลูกดอกไม้ ก็สวนหลังบ้านเป็นแบบนี้ค่ะ บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศดี อ่ะ หาเบิ่ง มาลุ้นนำกันพี่น้อง <laughs> ว่าสิเป็นแบบใด ออกหัวออกก้อย สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เปลี่ยนบรรยากาศ เข้าแต่ป่าหาเห็ดหลายพี่น้อง เอ้ย หาเห็ดผักหลายเนาะ มื้อนี้ก็ให้มาดามแจ๋วพักผ่อน ได้มาเที่ยวทางไกลนำเขาแน่พี่น้องเนาะ เบิ่งนี่ บรรยากาศตรงนี้พี่น้อง นี่ก็สิมีถนนข้างหลัง นี่ค่ะ นี่บรรยากาศข้างหลังก็เป็นประมาณนี้ ก็มีถนนอีกอันหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ถนนบ่แม่นรถ บ่มีรถหลาย ถนนในหมู่บ้านค่ะพี่น้อง นี่น้องนีน่าก็มายืนจ่อก่ออยู่นำ โอเคอยู่พี่น้อง สวยอยู่เนาะ พี่น้องว่าแบบใด แต่ว่าข้างในเฮาบ่ได้เบิ่งเด้อ เฮาบ่ได้นัดเขาเจ้า เพียงแต่เฮามาจอบเบิ่งก่อนนะพี่น้อง ว่ามันโอเคบ่เนาะ เป็นตาอยู่พี่น้อง เป็นตาอยู่ นี่ถ่าลุ้นนำกันจ้ะ